สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันที่ราศีธนูกันนะคะ ค่ะท่านอาจารย์
ค่ะได้เลยค่ะ ราศีธนูค่ะ การงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภค่ะ
ค่ะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาถึงวันที่ 14 มกราคมจะเป็นอย่างไรมาดูท่านอาจารย์กันค่ะ
ค่ะ มาดูเลยนะคะสำหรับเรื่องของการงานของชาวราศีธนูนะคะ
การงาน สีธนู
ได้ไพ่10ไม้เลยนะคะ การเงินเอ้ยโทษค่ะ การงาน
การงาน
ของชาวราศีธนูในเดือนนี้เนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่างานมากมากจนคุณไม่มีเวลาที่จะเป็นตัวของตัวเองเลยนะคะ งานเข้ามาเยอะนะคะ อาจจะมาหลายๆด้าน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันเป็นโอกาสที่ท่านจะไม่มีโอกาสได้พักผ่อนเลยนะคะ งานมากจริงๆค่ะนะคะ ต่อไปในเรื่องของการเงินนะคะ
การเงิน
9ถ้วยนี้เนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่าการเงินของคุณในเดือนนี้เนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะคะ
เพราะว่างานมากใช่ไหมคะ
9งานมากเงินก็มากเพราะเงินเนี่ยระดับ9ถ้วยนี่คือเศรษฐีนะคะ
มาก
เศรษฐี
ก็สมกับการทำงาน
สมกับการทำงานแต่9ถ้วยเงินเยอะนะคะ เดือนนี้เงินคุณเยอะมากเลยนะคะ ค่ะ เงินมาพร้อมกับความสุขด้วยนะคะ จะมีโอกาสได้เฉลิมฉลองด้วยนะคะ ต่อไปในเรื่องของความรักนะคะ
ความรัก
ก็ความรักในเดือนนี้เนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่าคุณเป็นคนเป็นสุภาพสตรีที่มีความแข็งแกร่ง
แข็งแกร่ง
นะคะ แต่ในขณะเดียวกันถือดาบเนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณความรักในเดือนนี้มีทิฐินะคะ มาจากตัวคุณเอง คุณมีทิฐิมากๆเลย ฉะนั้นขอให้คุณลดทิฐิ
ของตัวเองลง
ลงบ้างของตัวเองลงบ้างนะคะ
ในเรื่องของความรัก
ในเรื่องของความรักก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ
ค่ะ
ต่อไปในเรื่องของสุขภาพ The Star นี้เนี่ยนะคะสุขภาพของคุณในเดือนนี้เนี่ยเหมือนกับคุณใช้พลังมากในการที่จะแบบ
เหมือนใช้ร่างกาย
ใช้ร่างกายมากนะคะ แล้วทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณบอบบางนะคะ ในเรื่องของสุขภาพยังมีความรู้สึกว่าไม่แข็งแรงเท่าที่ควรนะคะ ก็ขอให้คุณดูแลสุขภาพของคุณบ้างนะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภ The Hangman นะคะ ดูอุบัติเหตุเนี่ยนะคะ มันก็บอกว่าโชคลาภคุณในเดือนนี้ยังไม่เข้ามานะคะ
ยังไม่มี
ยังไม่มีนะคะ ค่ะ ขอให้ชาวราศีธนูนะคะรอในเดือนต่อไปนะคะ ค่ะ
ค่ะ ก็คือนี่คือภาพรวมของชาวราศีธนูนะคะ ก็ถือว่า ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพหรือโชคลาภเพราะโดยเฉพาะการงานการเงินถือว่าดีมากเพราะว่าสำหรับตัวเราเองก็คือถ้าการงานการเงินดีอะไรมันก็ดีส่วนเรื่องอื่นก็คือโอเคก็คือค่อยๆคิดค่อยๆนี่ไปใช่
ใช่ค่ะ ค่ะ ดีมากค่ะ ก็ดีใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพอะไรก็ค่อยๆค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะก็ขอให้ชาวราศีธนูโชคดีสำหรับเดือนนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ